สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กลตขอเล่า
กลต ขอเล่าง่ายๆ
ง่ายๆสังเกตไหมว่าช่วงที่คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีการเติบโตค่อนข้างเร็ว การโฆษณาสินทรัพย์ดิจิทัลในบางกรณีเนี่ยก็จะดูเวอร์หรือว่าเกินจริงเหมือนกันเนาะซึ่งคำโฆษณาเนี่ยก็จะเน้นไปที่รวยเร็วผลตอบแทนสูง
อืม ใช่ครับ
แล้วก็จะให้น้ำหนักกับข้อมูลความเสี่ยงที่อาจจะไม่ได้มากนัก โดยเฉพาะความผันผวนของราคา
กลตจึงได้กำหนดหลักการเกี่ยวกับโฆษณาของผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลโดยจะต้องดำเนินการโฆษณาให้มีความเหมาะสมทั้งด้านเนื้อหาสัดส่วนและก็วิธีการนำเสนอด้วยเพื่อให้ผู้ลงทุนนะครับได้รับข้อมูลที่จำเป็นและเป็นประโยชน์ต่อการใช้บริการของผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลหรือต่อการตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยครับ
อ่า อ่า ตัวอย่างเนี่ยก็คือต้องไม่มีลักษณะที่เป็นเท็จเกินจริงปิดบังหรือทำให้สำคัญผิดในสาระสำคัญไม่เร่งรัดให้ผู้ลงทุนรีบตัดสินใจใช้บริการไม่ชี้นำไม่รับประกันผลตอบแทนแล้วก็จะต้องมีการให้คำเตือนเกี่ยวกับความเสี่ยงของการลงทุนอย่างเหมาะสมและที่สำคัญนะต้องมีการแจ้งสถานที่สำหรับการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการให้บริการหรือว่าการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลด้วย
แต่จากการติดตามกลต.พบว่าหลักเกณฑ์การกำหนดรูปแบบและวิธีการนำเสนอคำเตือนความเสี่ยงในการลงทุนเกี่ยวกับโฆษณาในปัจจุบันเนี่ยนะครับยังมีบางส่วนที่ไม่ยืดหยุ่นและไม่สอดคล้องกับการประกอบธุรกิจของผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลในปัจจุบันด้วย
เพื่อให้ผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลมีการแสดงคำเตือนอย่างเหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับการจัดทำโฆษณาในทางปฏิบัติมีความรับผิดชอบแล้วก็ทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยตระหนักถึงความเสี่ยงในการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลกลต.ก็เลยมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นต่อหลักการและร่างประกาศเกี่ยวกับการโฆษณาของผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเมื่อวันที่ 14 ถึง 29 มกราคมที่ผ่านมา
โดยรายละเอียดของการเปิดรับฟังความคิดเห็นตัวอย่างเช่นเสนอปรับปรุงข้อความคำเตือนให้มีเพียงรูปแบบเดียวโดยเป็นข้อความคำเตือนที่เข้มที่สุดและครอบคลุมผลิตภัณฑ์ทั้งคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลซึ่งเป็นรูปแบบคำเตือนที่สอดคล้องกับทางปฏิบัติที่ผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลส่วนใหญ่ดำเนินการกันอยู่แล้วรวมทั้งขนาดตัวอักษรของคำเตือนจะต้องมีความเหมาะสมเมื่อเทียบเคียงกับตัวอักษรส่วนใหญ่ที่ใช้ในการโฆษณาซึ่งจะช่วยให้มั่นใจว่าผู้ลงทุนจะได้เห็นคำเตือนและสร้างความตระหนักรู้ได้มากขึ้นครับถ้าใครสนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปได้เลยที่เว็บไซต์กลต.แล้วกลับมาพบกันใหม่ในกลต.ขอเล่าง่ายๆ
กลต. ขอเล่า ง่ายๆ